ซีรีส์สั้นๆ แท็กทางท่านผอ.สำนักงานตรวจแท็กทางพวกเราเนาะผมว่า บรรยากาศในการทำงานแบบนี้ ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับผมว่าเวลามองผมกับทางท่าน นัตติ๊กนะครับ ผมก็จะชอบพูดว่าจริงๆแล้วผมกับท่านเนี่ยทำงาน มาด้วยกันอยู่สกลนคร 4-5 ปีนะพวกเรานะครับก็เมื่อกี้เนี่ยท่านผอ.กิตติก็โทรมาแซวว่าอยู่ไหนกันผมก็บอกจะกินข้าวผมบอกผมกินข้าวกับท่านผอ.ติ๊กอยู่ นะครับ อันนี้คือเจตนา นะครับผมมองว่าผู้ใหญ่ ว่าทำไมท่านถึงเลือกท่านผอ.มาที่อุดรทำไมผู้ใหญ่ถึงเลือกผมมาที่อุดร นะครับด้วยนัยยะเนื่องจากว่ากรมของเรากรมส่งเสริมสหกรณ์กรมตรวจบัญชี ผู้บริหารของกรมทั้งสองท่านนะครับเป็นคนในครอบครัวเดียวกันเวลามองภาพ ก็มองภาพในภาพเดียวกัน ทั้งหลายทั้งปวงปัญหาที่มันเกิดขึ้นผมบอกพวกเราตลอดนะครับว่าทุกปัญหามีทางออกใช่ไหมครับ ผมก็ยังพูดต่อว่าถ้ามันออกไม่ได้ก็ให้ออกทางที่มันเข้ามานั่นแหละ นะครับ ก็เลยอยากให้พวกเรานะครับใช้ประโยชน์จากการที่พวกเรามานั่งพูดคุยกัน ในเวทีที่มันมีอยู่ปัญหาหลายๆอย่างเนี่ย ถ้าเราได้มาพูดคุยกันนะครับมันก็น่าจะคลี่คลายผมต้องขอบพระคุณ ท่านผอ.ติ๊กนะครับท่านผอ.อุมาพรเจริญราชเป็นอย่างสูงนะครับแล้วก็ทีมงานน้องๆทุกคนนะครับมาอยู่ด้วยกันปีกว่าแล้วเป็นพี่เป็นน้องกันละตอนนี้นะครับ มีอะไรที่ยังไม่ครบยังไม่สมบูรณ์ พร้อมแล้วก็ยินดีนะครับเรื่องชำระบัญชีผมมอบให้ทางท่านผอ.อภัยทองใบ นะครับเข้ามาทำหน้าที่แทน วันนี้มีภารกิจหลายภารกิจนะครับที่จะต้องออกไปในเรื่องของการประชุมใหญ่ ในเรื่องที่จะต้องออกไปในเรื่องของการประชุมคณะกรรมการ สำหรับเจ้าหน้าที่ที่ไม่ได้เป็นผู้ชำระบัญชีที่เป็นผู้ชำระบัญชีแล้วไม่ได้มา ก็ไม่ได้ว่าละเลยนะครับเพราะว่าทางท่านผอ.อภัยทองใบเนี่ย กับทีมงานก็จะมีน้องยุ นะครับแล้วก็น้องน้อย3 คนเนี้ย รับในทุกเรื่อง